สวัสดีครับ วันนี้เรามา Deep Dive กันอีกครั้งนะครับ กับเรื่องสังฆาฏนรก เรื่องนี้มาจากบทความของคุณปรวีทับซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในมหานรกตามความเชื่อทางศาสนา ชื่อฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับ สังฆาฏนรก
ใช่ค่ะ ฟังชื่อก็รู้สึกถึงความน่าสะพรึงแล้วนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าจากบทความชิ้นนี้นะครับ ลักษณะของนรกขุมนี้เป็นยังไง กรรมแบบไหนที่นำไปสู่ที่นั่น แล้วเราจะได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง ชื่อสังฆาตนรกที่เขาแปลประมาณว่า นรกบดขยี้สัตว์เนี่ยแค่ฟังชื่อก็ทำให้คิดแล้วนะครับว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ ลักษณะเด่นที่สุดเลยนะคะ ที่บทความบรรยายไว้ก็คือ จะมีภูเขาเหล็กขนาดใหญ่มากสองลูกเลยค่ะ กลิ้งเข้ามา แล้วก็บดขยี้ร่างของสัตว์นรกแบบซ้ำไปซ้ำมา
อื้อหือบดขยี้เลยแหละครับ
ใช่ค่ะ ในบทความเขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลย เหมือนเครื่องหีบอ้อยนะคะ ที่บดอ้อยจนแหลกละเอียดไม่เหลือชิ้นดีเลยค่ะ
อื้อหือนึกภาพตามแล้วสยองเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีอีกจุดที่น่าสนใจนะคะ คือรูปร่างของสัตว์นรกในขุมนี้เนี่ยค่ะ จะแปลกประหลาดมากคือผิดธรรมชาติไปเลย บางตนก็แบบหน้าเป็นควายแต่ตัวเป็นคน หรือหน้าเป็นคนแต่ตัวเป็นช้าง หรือบางทีก็มีอวัยวะของสัตว์หลาย ๆ ชนิดมาปนๆกันในร่างเดียวอะไรทำนองนั้นนะคะ
อ๋อเหรอครับ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
ค่ะ บทความเขาตีความว่าเนี่ยเป็นภาพสะท้อนของวิบากกรรมโดยตรงเลย โดยเฉพาะกรรมที่เกิดจากการไปทารุณกรรมสัตว์อย่างโหดร้ายนะคะ มันเลยแสดงผลออกมาทางรูปร่างแบบนี้
ฟังดูแค่การบดขยี้ภูเขาเหล็กก็น่ากลัวมากๆแล้วนะครับ แต่เหมือนในบทความจะบอกว่ามีความทรมานรูปแบบอื่นอีกใช่ไหมครับ ไม่ได้มีแค่นี้
ใช่ค่ะ ยังมีอีกค่ะ นอกเหนือจากที่โดนบดขยี้แล้วนะคะ สัตว์นรกเนี่ยยังถูกทรมานด้วยวิธีอื่น ๆ อีกเยอะเลย เช่น บางทีก็ถูกล่ามด้วยโซ่เหล็กที่ร้อนแดงจัดๆเลยนะคะ แล้วก็ถูกนายนิรยาบาลหรือผู้คุมนรกนะคะ ลากไปตามแผ่นเหล็กที่ร้อนมากๆ
ครับ
หรือบางทีก็ถูกทุบตีด้วยค้อนเหล็กอันใหญ่ ๆ จนแหลกละเอียดไปเลยก็มีค่ะ
อือหือ
ค่ะ บางพวกก็โดนจับโยนลงไปนอนบนกองถ่านร้อนๆ หรือไม่ก็ถูกต้อนให้วิ่งหนีไฟนรกที่เขาว่ากันว่าร้อนกว่าไฟในโลกเราหลายเท่าเลยนะคะ
แล้วอย่างนี้ก็คือตายไปเลยสิครับ โดนขนาดนั้น
ประเด็นคือมันไม่ตายสนิทนะสิคะ คือพอร่างแหลกสลายไปแล้วเนี่ย บทความบอกว่าจะมีลมกรรมพัดมา ลมกรรมที่ว่านี้เหมือนเป็นพลังจากกรรมเก่าอะค่ะ พัดให้ร่างกายฟื้นคืนสภาพเดิมขึ้นมาใหม่
ฟื้นมาเพื่อ
เพื่อมารับโทษแบบเดิมซ้ำๆวนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่จบไม่สิ้นเลย
โห วนลูปนรกจริง ๆ นะครับเนี่ย ฟังแล้วหดหู่เหมือนกัน แล้วบทความเขาตีความภาพพวกนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ มันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษไหม
ค่ะ บทความตีความว่าสิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนของกฎแห่งกรรมที่มันทั้งยุติธรรมแล้วก็รุนแรงมากๆ ตามการกระทำนะคะ คือการกระทำที่โหดร้ายไร้เมตตาโดยเฉพาะต่อสัตว์อื่นเนี่ย ผลกรรมมันก็จะออกมาสะสมแบบนี้ละค่ะ จุดที่น่าคิดคือ พวกสภาพแวดล้อม เครื่องมือลงโทษต่างๆ หรือแม้แต่ภูเขาเหล็กเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีใครมาสร้างนะคะ มันเกิดขึ้นเองจากอำนาจของกรรมที่ทำไว้เลย เหมือนเป็นกลไกอัตโนมัติ
อ๋อ เกิดขึ้นเองจากกรรมเลยเหรอครับ ไม่ต้องมีใครสั่ง
ใช่ค่ะ แล้วที่ตอกย้ำความหนักหนาของกรรมไปอีกก็คือเรื่องอายุขัย คือเขาบอกว่ายาวนานมากถึง 2,000 ปีนรก
2,000 ปีนรก นานแค่ไหนครับ ถ้าเทียบกับเวลาเรา
ถ้าเทียบเวลาแล้วนะคะ แค่1วัน1คืนในนรกขุมนี้เนี่ย เท่ากับเวลาบนโลกมนุษย์เราประมาณ145 ล้านปีค่ะ
ฮะ 145 ล้านปี นี่แค่วันเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ วันเดียวในนั้นเท่ากับ 145 ล้านปีมนุษย์ เป็นการชดใช้กรรมที่แบบยาวนานจนเราจินตนาการตามแทบไม่โขบเลยค่ะ
นานมากๆจริงๆ แล้วกรรมหลักๆ เลยแหละครับ ที่บทความระบุว่าทำให้ต้องไปตกอยู่ในสังฆาฏนรกเนี่ย คืออะไรครับ เน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษไหม
ชัดเจนเลยค่ะ กรรมหลักๆก็คือการมีจิตใจที่บาปหยาบช้า ขาดความเมตตากรุณาโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการฆ่า หรือการทารุณสัตว์อย่างโหดเหี้ยม แล้วก็ทำซ้ำๆต่อเนื่องด้วยนะคะ
เน้นที่การทารุณสัตว์เป็นหลักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วบทความยังมองในเชิงวรรณกรรมด้วยนะคะว่า การใช้ภาษาหรือภาพพจน์ที่รุนแรงมากๆ อย่างการเปรียบเทียบกับเครื่องหีบอ้อยที่พูดไปตอนต้นนะคะ มันสร้างความรู้สึกหวาดกลัวได้ดีมาก แล้วในเชิงจริยธรรมเนี่ยก็เป็นการย้ำเตือนเรื่องความสำคัญของความเมตตา แล้วก็ความรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา ไม่ว่าจะต่อคนหรือต่อสัตว์ก็ตามค่ะ
การเปรียบเทียบกับเครื่องหีบอ้อยนี่เห็นภาพชัดจริง ๆ นะครับ มันดูแบบบดขยี้ไม่เหลือซากเลย
ใช่ค่ะ อาจจะเพราะเป็นภาพที่คนสมัยก่อนคุ้นเคย เห็นภาพพลังการทำลายล้างที่มันต้านทานไม่ได้จริงๆอะค่ะ
เข้าใจเลยครับ
สรุปง่ายๆก็คือมันคือภาพสะท้อนผลกรรมที่น่ากลัวมากๆ ที่เกิดจากใจที่โหดเหี้ยม การขาดเมตตา การทารุณกรรมสิ่งมีชีวิตอื่น การลงโทษด้วยการบดขยี้ซ้ำๆ การต้องฟื้นขึ้นมารับโทษใหม่ด้วยลมกรรม แล้วก็อายุขัยที่ยาวนานมากๆเนี่ย ทั้งหมดนี้มันตอกย้ำถึงความรุนแรง แล้วก็ความเที่ยงตรงของกฎแห่งกรรมตามความเชื่อนี้เลยค่ะ
ครับ ฟังข้อมูลจากบทความวันนี้แล้วก็ได้ภาพที่ชัดเจนมากเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องผลของกรรม กฎแห่งกรรมที่ดูเหมือนจะทำงานเองโดยอัตโนมัติเลย แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อนะครับว่าในเมื่อกรรมมันสามารถสร้างสภาพแวดล้อมอันน่าสะพรึงกลัวเพื่อลงโทษตัวเองได้ขนาดนี้เนี่ย การที่เราจะหลุดพ้นจากวงจรทุกข์ทรมานแบบนี้จริงๆเนี่ย นอกจากเรื่องพื้นฐานที่เราเข้าใจกัน เช่น การไม่ทำชั่วทำความดีสะสมบุญแล้วเนี่ย มันอาจจะมีมิติอื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้น หรือแนวทางปฏิบัติที่แตกต่างออกไป นอกเหนือจากการแค่สร้างบุญเพื่อหนีกรรมอย่างเดียวหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราเอาไปขบคิดกันต่อได้นะครับ หลังจากเจาะลึกเรื่องสังฆาฏนรกกันวันนี้ครับ